บทที่สิบ รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตะลิกเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสักกัจจะ สุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพเมตังกโรธะมานุสยาปชายะทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภะลิงตัสมาหิเนรคถาอัปปมตายังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวา ยังรัตนังปณิตังนะ โนสามังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิลาคังอมตังปะนีตัง ยะทัชชะขยะ ยะทัชชะคาสักยมุนีสมาหิโตหะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิกันยะมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหตุ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุนินทานิมหพลานิอิทัมปิ สังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโน โคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตา อะมะตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทขีโรปัทวิงสิโตสิยาจะตุมพิวาเตปิอสัมปะกัมปิโย ตะโถปะมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะ ปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิคาวิภาวะยันติคัมภีระ ปัญเยนะสุเทสิตานิ กินยาปิเตโหติ ภุสัปปมัตตานะเตภะวัง อัฏฐมะ มาทิ ยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมา ชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจจิตัญจะศีลพตังวาปิยะทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิ วะวิปปมุตโต ชะ จาพิฐานานิอภโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินยาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภโภโสตัสสะปฏิชะทายะอภพตาติฏฐปัชทัสสะวุตตาอิ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหตุ วะนะปะคุมเพยะถา พุสสิตะเค กิมหานะมาเส ปะฐะมัสมิง กิมหิตะถูปะมัง ธัมมะวะรัง อเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตโร ธัมมะวะรัง อเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีณัง ปูปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภวัสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหิฉันทา สัพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสปุชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสปุชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิวา ยานิวะ อันตะลิเข ตถาคตัง เทวมนุสสปุชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริต สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพิติโยวิรัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา วิหะระ วิหารติขยาสีเส สัทธิงภิกขุสหเสนะ ตัลละโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเวอาทิตตังกิจจะ ภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุง ภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะทามิ โสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคาถะคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสักขินาโทหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวะทามิ ชิวหาอาทิตตาละสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตัง กายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ มโนอทิโตธัมมาอทิตามโนวิญญาณังอทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหะคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินตติรูเปสปินิพพินตติจักขุวิญญาเนปินิพพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพพินตติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินตติ โสตัสมิงปินิพพินตติสัทเทสุปินิพพินตติโสตวิญญาเนปินิพพินตติโสตสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติฆานัสมิงปินิพพินตติคันเทสุปินิพพินตติฆานะวิญญาเนปินิพพินตติฆานะสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินตติชิวหายปินิพพินตติรเสสุปินิพพินตติชิวหาวิญญาเนปินิพพินตติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินตติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินตติกายสมิงปินิพพินตติโพธเพสุปินิพพินตติกายวิญญาเนปินิพพินตติกายสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินตติมนัสมิงปินิพพินตติธัมเมสุปินิพพินตติมโนวิญญาเนปินิพพินตติมโนสัมผัสเสปินิพพินตติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินตตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจริยังกตังกรณียังนาปะลังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันทงอิมัสมิงจะปนะเวยากาลนัสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะสะอนุปาทายาอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเน มิคะทาเยตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันมาเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง รูปัง อภาทายะสังวัตเตยะ ละเพทะ จะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตติ นะจะละภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะ นะยิทัง เวทนาอภาทายะสังวัตเตยะ ละเพทะ จะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอนัตตา ตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตติ นะจะละภติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะ นะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ละเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตติ นะจะละภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสังสุ นะยิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตโย ละเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะละภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณังจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะ นะยิทัง วิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ ละเพทะ จะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตติ นะจะละภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมา อโหสิติ ตังกินมัญญาถา ภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัจมิเอโสเมอัตตติโนเหตัง ภันเต ตังกินมัญญาถา ภิกขเว เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเม อัตตติโนเหตัง ภันเต ตังกินมัญญาถา ภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริมาวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตัง ภันเต ตังกินมัญญาถา ภิกขเว สังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตติโนเหตัง ภันเต ตังกิมัญญะถะ ภิกขเว วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขัง วาติทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเม อัตตติโนเหตัง ภันเต ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิญจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังสวินรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตาวา เยทุเรสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินตติเวทนายปินิพพินตติ สัญญายปินิพพินตติสังขาเรสุปินิพพินตติ วิญญาณสมิงปินิพพินตตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังธัมมจริยังกตังกรณียังนาปะรังอิทัตตายาติปชานาติติอิทัมมโวจะภควาอัตตมนา ปัญจวัคคียภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยากะละนัสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ